สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่อ้อมจะมาเฉลย Quiz นะคะจำนวนทั้งหมดก็ ยี่สิบ ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยเนาะ เขาบอกว่าปากกา X ด้ามนะคะ ราคาด้ามละ ยี่สิบ บาท ดินสอ แปด แท่งนะคะ ราคาแท่งละ สิบสอง บาท ถามว่าถ้าซื้อรวมกันนะคะ ซึ่งคำว่ารวมคำว่ารวมคือเครื่องหมายอะไรเอ่ยคำว่ารวมก็คือเครื่องหมายบวกถูกไหมคะ นั่นหมายความว่าเอาราคาเนี่ยมาบวกกันแล้วจ่ายเงินไป สามร้อยห้าสิบหก บาท ถามว่าจะมีปากกาทั้งหมดกี่ด้าม เพราะฉะนั้นสมการของเรานะคะ ปากกามี x ด้าม ด้ามละ ยี่สิบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อ x ด้ามก็จะราคา ยี่สิบคูณ x รวมก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ รวมกับราคาดินสอซึ่งแท่งละ สิบสอง บาท แต่มี แปด แท่งเนาะ สิบสอง แปด ก็เป็น เก้าสิบหก ซึ่งรวมกันออกมาเนี่ยมีค่าเป็น สามร้อยห้าสิบหก เราก็ใช้วิธีการแก้สมการธรรมดานะคะ ก็คือย้าย เก้าสิบหก ไปลบกับฝั่งนู้น ก็จะได้ว่า ยี่สิบ x นะคะ เท่ากับ สองร้อยหกสิบ มีศูนย์เหมือนกันทั้งสองข้างทำยังไง เราก็ตัดทิ้งนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าอ่ะ อันนี้ตัดไปเลย ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ อันนี้ย้ายข้างไปนะคะ สุดท้าย x ก็จะมีค่าเป็น สิบสาม ซึ่งโจทย์ถามว่าจะมีปากกากี่ด้าม เพราะฉะนั้นเราตอบไปเลยว่าเป็นช้อยข้ององูนะคะ ก็คือจะมีปากกาทั้งหมด สิบสาม ด้ามนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองบอกว่าข้อใดนะคะ เมื่อนำมารวมกับ สามสิบห้า จะเป็นจำนวนเฉพาะทุกจำนวน คือ จะต้องเอาทุกจำนวนที่มีอยู่ในช้อยแต่ละอัน เช่นกอไก่นะคะ มี สอง สี่ หก อย่างเงี้ย ก็ต้องเอา สาม จำนวนนี้นะคะ เอาทุกจำนวนเนี่ย เอามารวมกับ สามสิบห้า ก็คือเอามาบวกกับ สามสิบห้า หลังจากที่บวกเสร็จนะคะ ต้องยังคงเป็นจำนวนเฉพาะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเรามาดูผลรวมกันเลยละกัน อันนี้รวมกันเป็น สามสิบเจ็ด นะคะ เอาบวกกับ สามสิบห้า นะ อันนี้ได้เป็น สามสิบเก้า อันนี้ได้เป็น สี่สิบห้า มีแค่จำนวนเดียวที่เป็นจำนวนเฉพาะคือ สามสิบเจ็ด แสดงว่ากอไก่ยังไม่ถูกนะคะ ต่อมามาดูข้อขอไข่นะคะ เอา สามสิบห้า ไปบวกก็เป็น สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม อันนี้คือใช่ทุกจำนวน เพราะฉะนั้นจริงๆตอบได้แล้วแหละตั้งแต่ แรกเลยนะคะ ว่าเป็นข้อขอไข่ แต่ว่าพี่อ้อมจะคิดให้ดูทุกอันก่อนเผื่อบางคนแบบว่า เอ๊ะ แต่หนูได้ข้ออื่นนะ แต่ผมได้ข้ออื่นนะ เพราะฉะนั้นเช็คให้ดูทุกข้อเลยนะคะ อันนี้ก็จะได้ สามสิบแปด อันนี้ได้เป็น สี่สิบเอ็ด แล้วก็อันนี้ได้เป็น สี่สิบสาม มีแค่เลขสามตัวเดียวเนี่ย เพราะว่ามันได้ สามสิบแปด เนาะ มันเป็นเลขคู่ มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันนี้ได้เป็น สามสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็น สี่สิบห้า แล้วก็ได้เป็น สี่สิบสี่ ซึ่งมีแค่ สามสิบเจ็ด ตัวเดียวเนาะที่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ข้อเดียวนะคะ ก็คือช้อยข้อขอไข่นะคะ หลังจากที่บวกกับ สามสิบห้า แล้วยังคงเป็นจำนวนเฉพาะอยู่นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าชายสี่คนเนี่ยทำงานเสร็จภายใน แปด วัน หญิงหกคนนะคะทำงานเดียวกันนะเสร็จภายใน สิบสอง วัน จงหาว่าชายแปดคนและหญิง สิบสอง คนนะคะทำงานเสร็จภายในกี่วัน อ่ะ ลองดูข้อนี้นะคะ เป็นเรื่องของการทำงานนะคะ ชายสี่คนทำงานเสร็จแปดวัน พี่อ้อมก็จะกำหนดแบบนี้นะคะ นั่นก็คือให้ผู้ชายหนึ่งคนเนี่ยอ่ะผู้ชายหนึ่งคน ทำงาน A งาน ก็คือไม่รู้แหละว่าเขาทำกี่งานก็เลยให้เป็น A งาน แต่ดูแค่ว่าถ้าสี่คนก็จะเสร็จภายในแปดวัน แล้วก็เมื่อกี้กำหนดชายไปแล้วเนาะเราก็มากำหนดหญิงบ้างนะคะ หญิงหนึ่งคน ทำงาน B งานก็คือจำนวนอาจจะเท่าหรือไม่เท่าไม่รู้เราก็กำหนดให้ตัวแปรมันต่างกันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อความที่เขาบอกว่าชายสี่คนเนี่ยเสร็จภายใน แปดวันนะคะ ถ้าหนึ่งคนทำ A งาน ถ้าสี่คนก็ต้องเป็น สี่ A งานถูกไหมแต่มันเสร็จภายในเวลาแปดวัน ดังนั้นก็จะได้ว่าชายสี่คน ทำงาน สามสิบสอง A งาน ในขณะเดียวกันนะคะที่ผู้หญิงอ่า ผู้หญิงเนี่ยเขามีทั้งหมดหกคนใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะได้ว่าหญิงหกคน ถ้าหนึ่งคนทำ B งานหกคนก็ต้องเป็น หก B แต่เนื่องจากว่าเขาใช้เวลาทั้งหมด สิบสอง วันนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบสอง B งาน ซึ่งเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ามันเป็นงานเดียวกันถูกไหมอ่ะ เนื่องจากว่าเนื่องจาก เป็น งานเดียวกัน ก็จะได้ว่า ได้ว่าอะไรเอ่ย ก็ได้ว่า สามสิบสอง เอ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง บี พี่อ้อมก็ใช้แม่สี่หารทั้งหมด อ่ะ ใช้ใช้แม่แปดละกัน ใช้แม่แปดทั้งหมด แปด สี่ สามสิบสอง แปด เก้า สามสิบ อะไรนะ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง เนาะ แปด สี่ สาม สอง แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ก็จะได้ว่า สี่ เอ เท่ากับ เก้า บี เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์อยากจะได้นะคะ เขาบอกว่าชายแปดหญิงสิบสอง ถูกไหม ดังนั้นอ่ะชายแปดบวกกับหญิงสิบสอง ก็จะเท่ากับ แปด เอ บวก สิบสอง บี ซึ่งตอนแรกเราบอกว่าอะไร ตอนแรกเลยนะคะ เราบอกว่า A เดียวเนี่ยอ่ะแต่ตรงเนี้ย A เดียวอ่ะมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เรารู้แค่ว่า สี่ เอ อ่ะเป็น เก้า บี เพราะฉะนั้น แปด เอ ตรงเนี้ยก็จะต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย มันก็คือสองเท่าของตัวนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นอันเนี้ยสองเท่าของ เก้า บี ก็จะเป็น สิบแปด บี เพราะฉะนั้นทำไปทำมาก็จะได้เป็น สิบแปด บี บวก สิบสอง บี สุดท้ายก็มีค่าเป็น สามสิบ บี นะคะ เขาก็เลยบอกว่า จะเสร็จภายในกี่วัน อันนี้คือจำนวนงานถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเสร็จภายในกี่วัน อ่ะพี่อ้อมก็จะได้ว่า เนื่องจากว่าจริงๆตรงเนี้ย สามสิบสอง เอ เจ็ดสิบสอง บี สามสิบ บี มันคืองานเดียวกันถูกปะคะ ดังนั้นพี่อ้อมก็จะหาจำนวนวันก็คือ เจ็ดสิบสอง บี เท่ากับ สามสิบ b คูณจำนวนวัน ซึ่งอันเนี้ย b สามารถตัดกันได้ แล้วก็ย้ายอันเนี้ยไปหารสุดท้ายนะ ก็จะได้ว่าจำนวนวันอะเท่ากับ สองจุดสี่ วัน แต่เนื่องจากว่ามันเกิน สอง วันมาแล้วถูกปะสองวันนิดๆ เพราะฉะนั้น ต่อให้เราบอกว่ามันจะถึงครึ่งหรือไม่ถึงครึ่งก็แล้วแต่ แต่มันถือว่าเกิน สอง วันมาแล้วนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยก็จะต้องใช้เป็น สาม วันนะคะ ก็คือช้อยข้อขอไข่ อ่าอันนี้จะอธิบายเยอะนิดนึงนะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ ข้อที่สี่เนาะอ่าข้อข้อที่สี่นะคะจะบอกว่าปัจจุบันนะคะ บิดาอายุเป็นสามเท่าของบุตร อีกกี่ปีนะคะ บุตรจะอายุเท่ากับบิดาในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นมันมีคนสองคนเนาะก็คือมีพ่อกับมีลูกนะคะ แล้วก็มีปัจจุบันกับอนาคต ดังนั้นพี่อ้อมก็จะสร้างตารางนะคะ เป็นปัจจุบันมาก่อน แล้วก็อนาคต มีพ่อ แล้วก็มีลูก อ่า มีพ่อแล้วก็มีลูก พี่อ้อมก็สร้างตาราง อนาคตในที่นี้เขาถามว่าอีกกี่ปีถูกไหมคะ ซึ่ง เราก็ไม่รู้อ่ะ เพราะฉะนั้นก็คืออนาคตบวกเพิ่มไปเท่าไหร่ไม่รู้ พี่อ้อมก็ให้เป็นบวก n ไปแล้วกัน คราวนี้นะคะ ตัวเลขที่อยู่ข้างใน ปัจจุบันพ่อเป็นสามเท่าของลูก งั้นถ้าลูกเป็น A พ่อก็ต้องเป็น สาม เอ อันนี้ก็ต้องเป็น อ๋อ แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องให้มันให้มันเป็น A ก็ได้ เพราะบอกว่าถ้าปัจจุบันบิดาอายุเป็นหกสิบก็แสดงว่าพ่อเนี่ยปัจจุบันเป็นหกสิบแล้วพ่อเป็นสามเท่าของลูก แสดงว่าลูกก็ต้องยี่สิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือหกสิบบวก n อันเนี้ยก็คือยี่สิบบวก n สิ่งที่โจทย์ถามนะคะเขาถามว่าอีกกี่ปี ก็คือถามหาค่า n เนี่ย อายุของลูกจะเท่ากับบิดาในปัจจุบัน อีกกี่ปีก็คือถามเป็นช่วงอนาคตถูกไหมยี่สิบบวก n เท่ากับบิดาในปัจจุบันก็คือหกสิบ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สี่สิบ ปีนะคะ อีก สี่สิบ ปีถึงจะอายุเท่ากับพ่อในปัจจุบัน ก็เป็นช้อยข้ององูนะคะ เป็นข้ององู ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้า อันนี้จริงๆเคยเอาออกมาถามหน้าเพจหลายครั้งละ อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองไม่ก็สามนะคะ เขาบอกว่าถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยยี่สิบ เท่ากับ A แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะได้ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบ ส่วนร้อยของ สามร้อยยี่สิบ อ่ะ อันไหนตัดได้นะคะ ตัดเลย ศูนย์ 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 สามสิบสอง คูณสี่นะคะ กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แสดงว่าอันนี้คือค่าของ A แล้วโจทย์ก็อยากได้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ A ก็คือตัวเนี้ยคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีค่าเท่าไหร่ เราก็ใช้แม่ ห้าสิบ ตัดเนาะ อันนี้ได้สาม อันนี้ได้สอง แต่ยังไม่พอ เพราะสองตัดกับฝั่งนู้นได้เป็น หกสิบสี่ เพราะฉะนั้น หกสิบสี่ คูณสาม มีค่าเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะคะ เขาก็เลยถามว่าแล้วมันมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องตอบช้อยข้อขอไข่นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ต่อไปนะคะเขาบอกว่าโคมไฟราคา สี่สิบ บาทนะคะ ต้องปิดราคาเท่าไหร่ เมื่อลดให้ลูกค้าไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงมีกำไรอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจทย์ในลักษณะสองชั้นแบบนี้นะคะ ก็ออกบ่อยเหมือนกันเนาะคือแบบประมาณว่าทำเหมือนลดแต่ความเป็นจริงก็คือได้กำไรไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาคิดกำไรก่อนดีกว่า เขาบอกว่ากำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าตอนขายก็ต้องขาย หนึ่งร้อยสิบห้า ถูกไหมก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนร้อย ของอะไรเอ่ย ก็ของ สี่สิบ ถูกไหมคะ สมมุติว่านี้ตัดกันออกมานะ ใช้แม่อะไรดีอะสมมติใช้ใช้แม่ ยี่สิบ ก่อนละกัน ยี่สิบคูณสอง อันนี้ ยี่สิบคูณห้า แล้วก็ตัดกันออกมา หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ หารด้วยห้า ก็แปลว่ามันจะราคาอยู่ที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสามคูณสอง ตัวนี้ก็กลายเป็น สี่สิบหก นะคะ ก็แปลว่าซื้อมา สี่สิบ แต่ว่าตั้งราคาขายไป สี่สิบหก แต่อันนี้คือราคาที่ต้องได้แน่ๆ แต่ก็ต้องทำเป็นเหมือนว่าลดให้เขาทั้งๆที่ความเป็นจริงคือไม่ใช่ เรามันบวกกำไรไว้แล้วเนาะ ซึ่งการขายของจริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์แบบว่าของร้อยหนึ่งลดให้ ยี่สิบ แปลว่าไง แปลว่าตอนขายก็ต้องขายแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของใครไม่รู้อ่ะของราคาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าคิดออกมาต้องเป็น สี่สิบหก ดังนั้นถ้าเราจะหาราคาตรงนี้นะคะ พี่อ้อมสามารถใช้แม่ ยี่สิบ ตัดได้เนาะ ยี่สิบ อันนี้ได้สี่นะคะ อันนี้ได้ห้า เพราะฉะนั้นอ่ะลองดูสิ สี่สิบหก คูณห้านะคะ ก็คือย้ายห้าขึ้นไปคูณเนาะ แล้วก็ย้ายสี่ลงมาหารนะคะ สุดท้ายมันจะได้เป็น ห้าสิบเจ็ดจุดห้า อ่า อันนี้ก็จะได้เป็น ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นตอนที่เขาอยากอยากอยากจะได้จริงๆ อยากจะขายจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่ สี่สิบหก แต่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า แต่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ย มันเป็นราคาที่ทำเหมือนว่าตั้งไว้สูงๆ เผื่อว่าเขาต่อรองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบช้อยข้อขอควายได้เลยนะคะ ตอบช้อยข้อขอควายได้เลย ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งวันนะคะ คือกี่นาที โจทย์ถามหาเป็นนาทีเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมก็จะปรับเป็นนาทีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นอ่ะหนึ่งวัน เท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และหนึ่งชั่วโมงก็เท่ากับ หกสิบ นาที เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ คูณ หกสิบ เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที อันนี้คือ หนึ่งวันนะคะ แต่เขาอยากได้แค่ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งวันมีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นก็จะได้ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เท่ากับ ย่อมก็ตัดเนาะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูณ สี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบใช้ข้ององูได้เลยนะคะ เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อ่ะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าฝากเงินนะคะ แปดพัน บาทในเวลา หก เดือน ได้รับดอกเบี้ย สามร้อยยี่สิบ บาท จงหาอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะคะ ที่ธนาคารให้ ก็คือถามหาอัตราดอกเบี้ยเป็นปีนะคะ ย้ำนะถามหาเป็นปี เพราะฉะนั้น อ่ะพี่อ้อมถามก่อนข้อนี้จะทำยังไงดี เอาง่ายๆนะเวลาตั้งสมการเนาะเราก็จะได้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยสามร้อยยี่สิบเกิดจากอัตราเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ คูณกับเงินต้น เงินต้นในที่นี้ก็คือ แปดพัน อ่าเงินต้นในที่นี้ก็คือ แปดพัน เพราะฉะนั้นถ้าพี่อ้อมอยากจะได้ A อ่ะพี่อ้อมก็ย้ายสามร้อยยี่สิบอ่ะไม่ใช่ย้ายไม่ใช่ย้ายสามร้อยยี่สิบย้ายหนึ่งร้อยขึ้นไปคูณ แล้วก็ย้ายอะไรเอ่ย ย้าย แปดพัน ลงมาหาร เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ศูนย์สามตัวตัดกันได้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วอันนี้ก็จะเหลือแค่นี้นะคะ ก็จะได้เป็น แปด หนึ่ง แปด แปด สี่ สามสิบสอง A เท่ากับสี่ แต่สี่ที่เราได้เนี่ยมันแค่ครึ่งปีถูกไหมคะ ดังนั้น A เท่ากับสี่เนี่ยแค่เวลา ครึ่งปี เพราะจริงๆอ่ะ นี่ไงเขาฝากแค่ในระยะเวลาหกเดือนนะคะ อย่าเผลอเด็ดขาดนะ ดังนั้นเขาถามต่อปีนะคะ โจทย์ถาม ต่อปี เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นครึ่งปีเนี่ยคูณสองเข้าไป ก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่จะได้ต่อปีนะคะ ถ้าฝากครบปีเนาะก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไป x ลบ y มีค่าเท่ากับข้อไหนนะคะ อันนี้ง่ายมากไม่ต้องคิดเลขก็คือดูเรื่องของเครื่องหมายเนาะ บวกเจอลบอันนี้ต้องได้ลบนะคะ ลบเจอลบอันนี้เป็นบวก ลบเจอลบอันนี้เป็นบวก ส่วนอันนี้เป็นลบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอันนี้ตัดสองข้อนี้ออกก่อนเลย แล้วก็ต้องตัดข้อคอควาย เพราะการลบนะคะ ไม่สามารถสลับที่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องตอบช้อยข้อกอไก่นะคะ ต่อไปเขาบอกว่าสมการในข้อใดนะคะ เป็นสมการที่ไม่มีจำนวนจริงที่เป็นคำตอบ ซึ่งย่อมบอกได้เลยว่าเนี้ยคือช้อยข้อกอไก่ เพราะอะไร เพราะสองกำลังอะไรก็แล้วแต่ต่อให้เลขยกกำลังจะเป็นลบเป็นศูนย์เป็นบวกนะคะ ก็ไม่มีทางที่หาค่าออกมาแล้วเป็นศูนย์แน่ๆ ส่วนบางคนอาจจะถามว่าแล้วสองกำลัง x เท่ากับ ศูนย์จุดห้า มีเหรออ่ะพี่อ้อมทำให้ดูแบบนี้นะคะ ศูนย์จุดห้า ก็คือครึ่งหนึ่งถูกไหมคะ ก็มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง ก็แปลว่าเลขชี้กำลังคือลบหนึ่ง เพราะถ้าสมมติว่าเลขชี้กำลังติดลบเราก็ย้ายมาไว้ข้างล่าง สุดท้ายก็คือเศษหนึ่งส่วนสองอยู่ดี ส่วนตัวนี้สองกำลัง x เท่ากับหนึ่ง ไออันหนึ่ง สองกำลัง x เท่ากับหนึ่ง ถ้าเหมือนจะไม่มีใช่ไหม แต่จริงๆคือมีนะคะ ก็คือสองยกกำลังศูนย์ เพราะอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง ยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์ ต่อมาอีกอันหนึ่งนะคะ สองกำลัง x มีค่าเท่ากับสอง ก็แสดงว่า x ก็จะต้องมีค่าเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้อยข้อไหนตัวเลือกข้อไหนก็แล้วแต่นะคะ สุดท้ายเนี่ยไอ้ข้ออื่นๆเนี่ยขอคองอมันก็ยังคงมีคำตอบอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบช้อยข้อกอไก่ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สิบเอ็ด เนาะเขาบอกว่าจงหาค่า y นะคะ เมื่อให้สมการหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย เท่ากับ เก้า สาม เอ็กซ์ ลบ y นะคะ เท่ากับ เจ็ด พี่อ้อมก็จะตั้งชื่อให้มันนะคะว่าตัวเนี้ยตัวตัวตัวนี้นะคะ อันเนี้ยอันแรกเลยเนี่ย อันเนี้ยคือสมการที่หนึ่งแล้วก็ให้อันเนี้ยเป็นสมการที่สองเราก็ใช้วิธีการง่ายๆเนาะก็คือการกำจัดตัวแปรนะคะ หรือว่าคนจะใช้การแทนค่าตัวแปรก็ได้ แต่เราจะต้องจัดรูปเนาะพี่อ้อมก็จะใช้ การ กำจัด ตัวแปรนะคะ ใช้การกำจัดตัวแปร เพราะฉะนั้นพี่อ้อมก็จะเอาสมการที่สองเนี่ยคูณสามอ่ะคูณคูณห้าเข้าไปเพื่อให้ y มันมีค่าเท่ากัน ก็จะได้เป็น สิบห้า เอ็กซ์ นะคะลบ ห้า วาย เท่ากับ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นลบ ห้า วาย อันนี้ก็เป็นลบ ห้า วาย เนาะหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ แสดงว่าเราก็จะต้องเอามันมาลบกันเพื่อกำจัดทิ้ง ก็จะได้ว่าเป็น สาม ลบ หนึ่ง เพราะฉะนั้น สิบห้า เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ นะคะ ตรงเนี้ยก็จะเหลือ สิบสาม เอ็กซ์ แล้วก็เนื่องจากว่าลบ ห้า วาย ลบกับลบ ห้า วาย ซึ่งมันเป็นตัวเดียวกันเนาะ ดังนั้นมันก็จะตัดทิ้งนะคะ หายไป มันมีค่าเป็นศูนย์ สามสิบห้า ลบ เก้า ตรงนี้นะคะ มีค่าเป็น ยี่สิบหก แสดงว่า x เดียวมีค่าเป็น สอง พี่อ้อมก็จะแทนค่า x ในสมการไหนก็ได้ จะแทนในสมการที่หนึ่ง ในสมการที่สอง ได้หมดเลย สมมติพี่อ้อมแทนในสมการที่สองนะคะ ก็จะได้ว่า สามคูณสองลบ y อ่ะมีค่าเท่ากับเจ็ด เพราะฉะนั้น y เราก็จะต้องมีค่าเป็นลบหนึ่ง เป็นหนึ่งไม่ได้นะ เพราะว่าหกลบหนึ่งอ่ะมันจะเหลือห้า แต่อันเนี้ยหกลบลบหนึ่งอ่ะมันจะมีค่าเป็นเจ็ด เขาก็เลยถามว่า y มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่าเป็นลบหนึ่งนะคะ คือใช้ข้ององู ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเลขสองหลักนะคะจำนวนหนึ่งเลขโดดรวมกันได้สิบอ่ะคิดคิดง่ายๆนะ แบบไม่ต้องเอาสมการ ก็จะมีหนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง สองแปด แปดสอง สามเจ็ด เจ็ดสาม สี่หก หกสี่ แล้วก็ห้าห้า ก็จะมีเลขทั้งหมดเก้าจำนวนเนาะ เพราะว่าห้ากับห้ามันไม่สามารถกลับได้ อันนี้คือเอาแบบวิธีง่ายๆเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเอาลบสามสิบหกเข้าไปบวกจะเท่ากับเลขตัวเดิมแต่สลับที่กัน เพราะฉะนั้นอันที่พี่อ้อมตัดทิ้งเลยนะ คือสองตัวนี้ค่ะ สิบเก้ากับยี่สิบแปด เพราะตัวเลขมันจะต้องติดลบแน่ๆ มันไม่มีทางสลับแน่ๆ สามเจ็ดลบสามหกก็เหลือหนึ่ง ไม่สลับ สี่หกลบสามหกเหลือสิบ ไม่สลับ ห้าห้าลบสามหกเหลือสิบเก้า ไม่สลับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่สี่จำนวนนี้ที่น่าจะเป็นไปได้นะคะ อันนี้พี่อ้อมขอกากบาทข้างนอกแล้วกัน อันนี้ใช้ไม่ได้ จะได้เห็นตัวเลขชัดๆเนาะ ต่อมานะคะ เก้าเอ็ดลบสามหก มันจะเป็นห้าห้า ก็ไม่ได้ แปดสองลบสามหก ก็จะเหลือสี่หก ไม่ได้ เจ็ดสามลบสามหก อันเนี้ยใช้ได้ เพราะว่าสลับกันออกมามันจะเป็นสามเจ็ด แต่ว่าลองทวนอันนี้ก่อน หกสี่ลบสามหก ก็ไม่น่าได้ละ เป็นยี่สิบแปดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตัดทิ้ง เขาก็เลยถามว่าจำนวนนั้นคืออะไร เพราะฉะนั้นต้องตอบเจ็ดสิบสามนะคะ ต่อให้เราจะบอกว่าเฮ้ยแต่มันสลับกันได้สามเจ็ดนะ แต่เขาไม่ได้ถามหลังจากที่สลับ เขาถามหาจำนวนตอนแรกที่เขาพูดถึงนะคะ ต้องตอบเจ็ดสิบสาม ต่อไปบอกว่าผลคูณของจำนวนนับทั้งสองจำนวนนะคะ เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ ถ้าครนของทั้งสองจำนวนคือ เจ็ดสิบ แล้วหรมมีค่าเป็นเท่าไหร่ อันนี้ถ้าใครจำสูตรได้จะง่ายมากเลยนะคะ คือสูตรของมันก็คือผลคูณ สองจำนวนเนี่ยเกิดจากหรมนะคะ คูณครน ซึ่งผลคูณที่ว่าเนี่ยมันคือ สามร้อยห้าสิบ หรมเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่โจทย์บอกว่าครนคือ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ค่าของหรมเราก็ย้าย เจ็ดสิบ ไปหารฝั่งนู้นเนาะ สุดท้ายนะคะ หรมก็จะมีค่าเป็น ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบช้อยข้อคอควายนะคะ ต่อไปนะคะ สอบคณิตศาสตร์ สี่ ครั้ง มีมัธยฐานเป็น ห้าสิบเจ็ด ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น ห้าสิบหก นะคะ และมีพิสัยเท่ากับ สิบ ถามว่าคะแนนที่ได้น้อยที่สุดนะคะ มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมจะวาดบล็อกแบบนี้ ก็คือมี สี่ บล็อก เป็นบล็อกของคะแนนทั้งหมดนะคะ เป็น สี่ บล็อก พิสัยเนี่ยมันห่างกันอยู่ สิบ พิสัยก็คือค่ามากลบค่าน้อย เพราะฉะนั้นถ้าค่าน้อยเป็น A ค่ามากก็ต้องเป็น A บวกสิบ พี่อ้อมก็ให้นี้เป็น B กับ C สมการของค่าเฉลี่ยนะคะ ก็คือ ห้าสิบหก เนี่ยต้องเกิดจากทั้งหมดมารวมกัน ก็คือ สอง เอ บวก B บวก C บวก สิบ นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมส่วน สี่ ด้วยนะคะ เพราะเรามีข้อมูล สี่ ตัวเนาะ ย้าย สี่ ขึ้นไปคูณกับ ห้าสิบหก นะคะ ก็จะได้เป็น สองร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับ สอง เอ บวก B บวก C บวก สิบ แล้วเราก็ย้าย สิบ ไปลบกับฝั่งนู้นเป็น สองร้อยสิบสี่ เท่ากับ สอง เอ บวก B บวก C เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อมานะคะ มัธยฐานก็คือ สอง อันที่อยู่ตรงกลางบวกกันหารสองนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเราไม่มีข้อมูลตรงกลางเป๊ะๆเนาะ มันเป็นจำนวนคู่นะคะ เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็จะได้เป็น ห้าสิบเจ็ด เท่ากับ b บวก c ส่วนสอง อ่ะ b บวก c ส่วนสอง เพราะฉะนั้นเราก็เอาส่วนสองเนี่ยขึ้นไปคูณตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ เท่ากับ b บวก c เป็นสมการที่สอง ดังนั้นเราจะได้ว่าอ่ะตรงนี้เป็น b กับ b อันนี้เป็น c กับ c นะคะ เราก็ เอามันมาลบกันเพื่อกำจัด b กับ c ทิ้ง เราก็จะได้ว่าสมการที่หนึ่งลบสมการที่สอง ตรงนี้ลบกันนะคะ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อย แล้วก็เท่ากับ สอง เอ แสดงว่า a เดียวก็มีค่าเป็น ห้าสิบ อ่ะถ้า a เดียวมีค่าเป็น ห้าสิบ ย่อมก็แทนตรงนี้เป็น ห้าสิบ และอันนี้ก็เป็น หกสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ a เป็น ห้าสิบ แล้วทำยังไงต่อ ตอนนี้ค่าเฉลี่ยก็ได้แล้ว มัธยฐานก็ได้แล้ว ถามว่า b กับ c ไม่หาเป็นอะไรไหม พี่อ้อมบอกเลยว่าไม่จำเป็น เพราะสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เขาถามว่าคะแนนที่น้อยที่สุด น้อยที่สุดก็คือ a ถูกไหมคะ ซึ่งตอนนี้เราได้แล้ว ก็ตอบได้เลยว่าเป็นช้อยข้อคอควายนะคะ เป็น ห้าสิบ ต่อไปนะคะเขาบอกว่ากำหนดให้ สอง เอ็กซ์ ลบห้าเท่ากับ สาม วาย แล้วก็ให้อีกสมการหนึ่งมา ถามว่า สิบเอ็ด คูณ x บวก y มีค่าเท่าไหร่ อ่ะทำยังไงดี สมมุติละกันว่าพี่อ้อมจัดรูปสมการนี้ใหม่ อ่ะพี่อ้อมจัดรูปสมการนี้ใหม่นะ พี่อ้อมย้าย y เนี่ยไปไว้ฝั่งโน้น อ่ะก็จะได้ว่า y เท่ากับและย้ายตัวทุกตัวที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยมาไว้ฝั่งซ้ายให้หมด ก็จะเป็น สิบสี่ ลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ y เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่อ้อมเจอ y พี่อ้อมก็จะเปลี่ยนไปเป็น สิบสี่ ลบ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะพี่อ้อมก็จะเขียนว่าแทนค่า y ในสมการแรก อ่ะให้อันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง พี่อ้อมก็จะได้ว่า สอง เอ็กซ์ ลบห้า เท่ากับ สาม คูณ y ก็คือ สาม คูณ สิบสี่ ลบ สาม เอ็กซ์ เราก็เอา สาม เข้าไปคูณนะคะ เป็น สี่สิบสอง ลบ เก้า เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ อยู่ฝั่งขวาเป็นลบเนาะ พี่อ้อมก็ย้ายมาไว้ฝั่งซ้ายกลายเป็นบวก แล้วก็ลบห้าอยู่ฝั่งซ้ายติดลบเนาะ ก็ย้ายไปไว้ฝั่งขวากลายเป็น สี่สิบเจ็ด x เดียวก็จะมีค่าเป็น สี่สิบเจ็ด ส่วน สิบเอ็ด นะคะ คราวนี้จากโจทย์นะคะอ่ะเราก็จะแทนค่า x แทนค่า x เพื่อหา y ก็จะได้ว่า y เท่ากับ สิบสี่ ลบ สาม คูณ x x ก็คือ สี่สิบเจ็ด ส่วน สิบเอ็ด ซึ่งการที่เราจะลบกันได้เนี่ย ตัวส่วนเราก็ต้องมีค่าเท่ากันถูกไหมคะ อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่ง อันนี้มันเป็นส่วน สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นอันนี้พี่อ้อมก็ต้องคูณ สิบเอ็ด ทั้งหมดก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สี่สิบเจ็ด คูณ สาม นะคะ กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ใช่ไหม สี่เจ็ด คูณ สาม กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ะ แล้วก็ลบกับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ก็จะเหลือไว้ว่า y เท่ากับ สิบสาม ส่วน สิบเอ็ด ดังนั้นสิ่งที่โจทย์อยากจะได้ก็คือ อ่ะ ดังนั้น สิบเอ็ด คูณ x บวก y ก็จะได้ สิบเอ็ด วงเล็บ x ก็คือ สี่สิบเจ็ด ส่วน สิบเอ็ด y ก็คือ สิบสาม ส่วน สิบเอ็ด ส่วนเนี่ยตัดทิ้งได้แน่นอนนะคะ ก็จะเหลือ สี่สิบเจ็ด กับ สิบสาม ก็จะมีค่าเป็น หกสิบ นะคะ มีค่าเป็น หกสิบ ตอบช้อยข้อ คอควายนะคะ อันนี้เป็น หกสิบ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่ามะนาวสี่ลูกนะคะ ราคา เก้า บาท ถ้านำเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทไปซื้อมะนาว จะได้มะนาวกี่ลูก หมายความว่าถ้า เก้า บาทเนี่ย เก้า บาท เท่ากับ สี่ ลูก ถ้าเรามี หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เราก็ใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ สี่ แล้วหารด้วย เก้า เพราะฉะนั้นตัดไปตัดมาก็ตัดได้นะคะ สุดท้ายเลยก็จะได้ออกมาเป็น แปดสิบ ลูกนะคะ ได้เป็น แปดสิบ ลูก เป็นชอยข้ององู ต่อมานะคะเขาบอกว่าออมชอบเอมและเอมชอบโอ๊ตโจทย์ลักษณะนี้นะคะไม่ต้องคิดไม่ต้องเขียนแผนภาพเลยเพราะในเรื่องของความรู้สึกนะคะมันไม่ต้องจำเป็นที่ว่าจะต้องใช้การถ่ายทอดคือออมจะไปชอบโอ๊ตอีกทีหนึ่งก็คืออาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันสรุปไม่ได้นะคะต้องเป็นช้อยข้ององูนะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของอนุกรมนะคะตอนนี้เหลืออีกประมาณ สามข้อนะคะอันนี้ข้อที่สิบแปดเนาะเป็นอนุกรมนะคะให้ลองสังเกตดูก่อนว่า เครื่องหมายมันเป็นยังไงกันเครื่องหมายที่แน่ๆเครื่องหมายต้องสลับใช่ไหมคะกฎข้อที่หนึ่ง มันไม่ใช่กฎหรอกมันเป็นลักษณะการสังเกตนะคะอ่ะ จุดสังเกต ข้อที่หนึ่งก็คือเครื่องหมาย สลับกัน อ่าเครื่องหมายสลับกัน คราวนี้เราจะทำยังไงดีถึงจะหาค่าของจำนวนถัดไปได้ อ่ะสมมุตินะคะสมมุติสมมุติว่าพี่อ้อมมองแบบว่ามองต่อกันก่อนก็จะเป็นสี่ ลบห้า สิบเอ็ดลบสิบสี่แล้วก็ยี่สิบสองสมมุตินะว่ามองต่อกัน ปึ๊บ อันเนี้ย มันก็จะเป็นลบเก้าถูกไหมเพราะสี่ลบเก้าก็ได้ลบห้าอันนี้ก็จะเป็นบวกสิบหก อันนี้ก็จะเป็นลบ ยี่สิบห้าถูกไหมคะแล้วก็นี้ก็จะเป็นบวกสามสิบหกซึ่งแบบนี้ก็สามารถมองได้เหมือนกันนะเพราะมันอยู่ในรูปของเลขยกกำลังถูกไหมคะอันนี้ก็เกิดจากสามกำลังสองอันนี้เกิดจากสี่กำลังสองอันนี้เกิดจากห้ากำลังสองและอันนี้เกิดจากหกกำลังสองแสดงว่าจำนวนถัดไปนะคะก็จะต้องลบออกด้วยเจ็ดยกกำลังสองก็จะได้เป็นยี่สิบสองลบสี่สิบเก้าเท่ากับลบยี่สิบเจ็ดซึ่งถามว่าเฮ้ยมันมีช้อยไหมปรากฏว่าเออมันมีช้อยพอดีเลยเป็นลบยี่สิบเจ็ดก็ตอบได้เลยนะคะ ต่อไปข้อสิบเก้านะคะเขาบอกว่านุ้ยมีอายุมากกว่านิ้งสิบห้าปีเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะนุ้ยมีอายุเป็นสองเท่าของนิ้งถามว่าปัจจุบันนิ้งอายุเท่าไหร่ มีห้าปีที่แล้วนะคะแล้วก็มี ปัจจุบันเนาะก็แสดงว่าเป็นอดีต แล้วก็ปัจจุบัน มีคนสองคนนะคะก็คือมีนุ้ย กับนิ้งอ่ะมีนุ้ยกับนิ้ง เราก็ลากเส้นเนาะ อดีตในที่นี้ก็คือย้อนกลับมาห้าปีที่แล้วนะคะเขาบอกว่านุ้ยมีอายุมากกว่านิ้งสิบห้าปีเพราะฉะนั้นพี่อ้อมให้นิ้งเป็น A แล้วนุ้ยก็จะเป็น A บวกสิบห้าย้อนกลับไปห้าปีอันนี้ก็เหลือ A บวกสิบอันนี้ก็เหลือ A ลบห้าเขาบอกว่าห้าปีที่แล้วนุ้ยอายุเป็นสองเท่าของนิ้งนุ้ยก็คือ A บวกสิบเนี่ยเท่ากับสองเท่าของนิ้งก็คือ A ลบห้าเราเอาสองนะคะเข้าไปกระจายเนาะก็จะได้เป็น สอง เอ ลบสิบนะคะย้ายข้างไปย้ายข้างมาสุดท้าย A มีค่าเป็นยี่สิบเขาก็เลยถามว่าปัจจุบันนิ้งอายุเท่าไหร่ก็ตอบได้เลยนะคะว่านิ้งอายุยี่สิบปีนะคะเป็นช้อยข้อขอควาย และข้อสุดท้ายนะคะ บอกว่าเสื้อยืด ห้า ตัวราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้ามี สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะซื้อได้กี่ตัว ห้า ตัวราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็หมายความว่าราคาตัวละ สามสิบ บาท เพราะฉะนั้นถ้าเรามี สี่ร้อยห้าสิบ เก้า สี่ร้อยห้าสิบ ตั้งเราหารด้วย สามสิบ สุดท้ายก็จะได้เป็น สิบห้า บาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบช้อยข้ององูนะคะ